พ่อคุณแม่ได้ยินเสียงกวางเสียงกวางเสียงพี่น้องห้องเอิญวอนวอนจงมาโมทนากองบุญกองกุศลของเจ้าสาเด้อ
บัดนี้ ปาริโยสานเสียง การแสนเสียงสันเสียง สารพันพังวองสุนสาวสวนสีลม อาตมาทั้งสามได้สอนส่งธรรมพังเอามาไข เพื่อสอนใจต้องคิดเหตุของบ่มองมัว ปรับปรุงตัวให้สูงล้ำ ตามธรรม พุทธ วาทวางไว้อาจพี่น้องกายมทานเสียนิน บาดนี้หอดวางเห็นเห็นปองกองการอื่นวิญญาณผู้เพิ่นตายให้เพิ่นโมทนาน้อม ปวงคุณโยมผู้มาลวม อย่าเสียวเสียงให้ตั้งเที่ยงเด้อแม่เด้อ ญาติพี่น้องตลอดเกี่ยงให้เพียงพร้อมความกระใจ พาเวนตกแต่งไว้แต่เทียนสองมูสา อาตมาสิไข่ก่อนแจกทานวันเอิน เสียขวาเตือนเชิญทาน ดวงวิญญาณ คงไว้คือว่าดวงวิญญาณคุณพ่อแก่นคุณแม่ไข่สุมามันผู้เพิ่นหมดหมอดมวยกะวังเพิงว่าเพิง จังว่าในมือนั้นคือเสียวอังเอาบ่อยากจากไล่ป่าไปนอ แต่ก็จำเป็นลาลีกนี้บ่มีได้ สร้างไว้ต้องเจอพ่อ บ่วันใดกับมือหนึ่งน้อพ่อน้อ น้อเมียน้อ ถึงข้าวกันจะต้องพ่อมามีแล้วผู้สิฟื้น ไปบ่กามลามบ่ ฟื้น นอนบ่ตื่นเด้อ แสนสงสารเด่นลมอยู่บนใดฟัง บาง เดี๋ยวนี้นั้นผู้เป็นลูกและต่อ กำลังพากันสร้างมาทานหรือแจกหวานธรณีเทพทานพยันไทยซอยหา จางวาสา ธุ สาธุเดิมดวงวิญญาณคุณพ่อแก้วคุณแม่ไก่สุมามานค่อยนี่เอ่ย อยู่ทั้งใดก็แล้วยาแม่นสิอยู่ฝากฝากก็ตามทอนจงคอยมอง มือนี้ญาติพี่น้องในตั้งแกงกวางพลาบุญกุศลนำเนียมให้พ่อแก้วคุณแม่ไก่ได้มาลาส่วนกุศลในวันนี้ หมายว่าทรมันไม่ในอบายพ้นโทษโกดทานบุญส่วนนี้พาขึ้นสู่สวรรค์ คิดน้ำเด้อ คิดเห็นเรื่องคิดเห็นเข้าแต่ก่อนพ้นตอนพ่อแม่บ่ทันตาย เคยอาศัยใส่เพียง เพื่องอิงนอพองมวยตอนเจ้ายังนำด้วยการแรงงานบ่ขันก็มาอยากเห็นแต่ละนอโอ้นอแล้วก็ซ้ำ คิดอยากพ่อกะบ่พอโอ้นอวางเว้นกรรม คิดอยากหาทางพบสำงมเข้มอยู่ในน้ำ ยังว่ามามาเด้อ ยังว่ามามาเด้อ เชิญเจ้ามานั่นกินข้าว อันพระเวรลูกเจ้าเตียงพ่อแกนแม่ไข่เอ้ยมีทางป่าปิน เปียงประสงค์จำแก้วบาง ยังว่ามามาเด้อ
ขอต่อแขนนะโยมเด้อ
ว่ามาเด้อ ดวงวิญญาณของเจ้า จังว่าในตอนนี้ดวงวิญญาณคุณพ่อแก้วคุณแม่ไข่สุมามันคือเสียมาหอดแล้ว เสียงเสียวเสียวคนอื่นใส่คุณเมียไข่คุณพ่อแก่นสุมามันขันเจ้ามาหอดแล้วอย่าสะได้นั่งเกิดตนเจ้าว่าดวน มา มาหอดให้อย่าได้สนกว่าอย่าคามาหอดนะอย่าได้สนกองเขา มาหอดพ้นกันแล้ว วิญญาณเจ้าอย่าได้เว ว่ามาเด้อดวงวิญญาณของเจ้า มาเอาบุญนอไปจ้างยมพิบาลท่านผู้ใหญ่จ้างให้เพิ่นพาไป เมืองสวรรค์สันฟ้าไปคอยท่าอยู่สวรรค์ หรือว่าในตอนนี้ดวงวิญญาณของเจ้านั้นเอาอยู่แทนสักกาเลยให้พินอยู่เกษมสุขชั่วนิรันดร์มีหอน สนุกนอนสนุกเถิงอยู่ในปางวิมันแทนยาสมียากแค้นเกษมสั่งให้ห่างไป ญาติผู้อยู่โลกใต้กำลังเตียงบุญหาม ให้มาโมทนาดอมแล้วจึงเมื่อเมืองฟ้า ญาติกาเพียงพร้อมถนอมบุญให้หนุนสวงสมประสงค์เถิดทานวิญญาณเจ้า สู่ สวรรค์พุนละเด้อเอียมพ่อ
บัดนี้ การเชิญวิญญาณก็จบแล้ว บ่มีแนวสิเทศต่อดอกแม่ใหญ่ สิลาโยมแม่เจ้าสิลาโยมพ่อ สามทุ่มครึ่งแล้วละนอสิขึ้นบ้านสู่สถาน สิกามขึ้นสู่บ้านโน้นยิวคำกำบ้านเก่าสิลาพวกโมเจ้าสัตตาเท่ากูสุคนพวกพ่อตาแม่สอนกับพวกท่านทั้งหลายหญิงและชายผู้มาฟังก็นั่งเต็มพระลานกว้าง คนทั้งปวงมาวันนี้สำบายดีเด้อละแม่ สำบายดีเด้อละพ่อสิลาแม่ลาพ่อพร้อมญาติโยมพี่และน้องสิขึ้นห้องบ่อนเนา วัดโน้นยิ้วพุ่นละเจ้า ใส่มือคือหมอลำแต่ยาย วัดโน้นยิ้วพุ่นละเจ้าขึ้นตำบลห้วยหิน อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์พุ่นละเจ้าเป็นหม่องอยู่ปัจจุบันบ้านต่อไปอนาคตส่องบ่เห็นทางหน้าคิดไปไปมามาหลายตลบหลายบันเจ้าหัวหลานนี่ละเป็นคนใจง่าย ขันพ่อออกแม่ออกบ้านพนมดินนี่บ่นายหรือสิย้ายมาอยู่พี่สาสาม ให้สวงใจแม่ใหญ่ นิมนต์บาง จังว่าในตอนนี้สมบ่ดีแล้วไปว่าขันจิตหอดเจ้าหัวโลกหัวหลานลางานสิไปสิมาให้ไปเยี่ยมไปแวะกะแน่เด้อหรือบ่ไปก็ได้โทรหาฉันแน่ โทรหาพ่อใหญ่ท้องใส ไม่ใหญ่สุขก็ได้ หรือสิโทรหาเจ้าหัวโลกหัวหลานก็ได้เด้อแม่เด้อ เบอร์โทรอยู่ไสวะติเบอร์โทรก็อยู่ในน้ำบัตรนี่พี่ละแต่น้ำบัตรเบิดแล้วล่ะ หรือสิบอกให้เจ้านั้นจำเบาก็ได้อยู่ มีปากกาจดเด้อแม่เด้อ มีโทรศัพท์เมมไว้ไล่มันสิเด้งขึ้นสมัครไล่ไปยา ว่าท่านสมัครไปสมัครเด้อ <laughs> นั่น ศูนย์แปดหนึ่ง สามตัวงวดสิมา เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดห้าศูนย์เจ็ด โปรดฟังอีกครั้ง ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดห้าศูนย์เจ็ด โทรเด้อแม่ หรือสิติดตามทางเพจก็ได้เด้อแม่เด้อเพจพระครูปลัดอัตสิทธิ์ก็ได้กดไลค์กดแชร์ กดถูกใจกดซับสไครบ์กลิ้งกลิ้ง เด้อโยมพ่อโยมแม่เอ้ยจังว่าในตอนนี้สมพอดีแล้วข่อยว่าลาก่อนเด้อแม่ป่าเจริญเด้อ กู สุข โอ้ ยนอ นอ สา